พวกชอบชั่วมันก็ทำดียากอีกแล้ว ก็เคยกันหมดนั่นแหละลูกเรื่องของพวกนั้นมันก็เลิกได้ มันดู คณะสงฆ์ในสมัยพุทธกาลนี่ ยิ่งเกิดในตระกูลราชาพระมหากษัตริย์เศรษฐีกระดุมผิวบางครั้ง ก็ยังเลิกได้ ไอ้พวกเรานี่โอ้ยังไง มันเกินไปนะลูกในบางครั้ง ยิ่งเกิดในตระกูลอนาถาก็ยิ่งบ้าบอคอแตกกันไป ร่างมนุษย์ใจเป็นเศษเดรัจฉาน บอกว่าเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์นะ เวลาตายแล้วก็ไปทำบุญอุทิศให้ ไปสุคตินะขึ้นสวรรค์แล้ว ขึ้นสวรรค์ได้ไงมันไม่ชอบ มันไม่ชอบบุญไม่ชอบกุศลมันชอบเหล้า มันจะขึ้นไปได้ไง นั่นน่ะเห็นไหมล่ะ เพื่อนกันนั้นไปวัด อีกคนหนึ่งชอบไปวัด ไปปฏิบัติธรรมอีกคนหนึ่งชอบกินเหล้า พอตายปั๊บเจ้านี้เป็นหนอน พอตายปั๊บเจ้านั้นไปเป็นเทพบุตรเห็นไหมล่ะ คิดถึงหมู่คิดถึงพวกโอ้ยเพื่อนเราไปไหนนะว่ามันกินแต่เหล้าเมาสุรา นี่จะไปดูมันหน่อยว่ามันไปไหนว่า มองไปมองมาโน่นเห็นหนอนกำลังชอนชัยมูดคูดกำลังกินขี้อยู่นั่นน่ะ โอ้ไปปวดเอาเพื่อนก่อนนะว่าสงสารเพื่อนว่า ก็เหาะมา จากดาวดึงส์ที่ปวดเอาเพื่อนหน่อยว่าเห็นไหมล่ะ พอมาปวดเอาเพื่อนเพื่อนว่าไงล่ะโอ้ยกูชอบอย่างนี้เว้ย กูไม่ชอบเป็นเทวดานะกูชอบเป็นหนอน โอ้เทวดานี่ยุ่งต้องไปโน่นต้องไปนี่ต้องทำมาหากินแล้วกูไม่เอาหรอก กูเป็นหนอนนี่สบายอยากกินกูก็กินอยากนอนกูก็นอนนอนตื่นขึ้นกูก็กินเห็นไหมล่ะ ทำแก้วเป็นอย่างนั้นในลูกนั้น คนชั่วก็ทำดีได้ยากมันก็ชอบอย่างนั้นก็มี มันก็ชอบอย่างนั้นมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ มันก็มีเป็นของใครของมันมีใจฝักใฝ่ในคุณงามความดีกับความชั่วมันก็ของใครของมันละเอามันเป็นอย่างนั้น ทำบุญก็ไม่รับหรอกลูก มันก็ลงไปที่ชั่วแล้วมันก็จบตรงนั้นแหละ นี่เขาตามประเพณี ก็บอกว่าทำตามประเพณี ไปอยู่กติภูมินะ เวลาที่อยู่มัน ชั่วตายแล้วเป็นผีดีแต่เรื่องลูกเด้อว่า <laughs> มันจะดีได้ยังไง <laughs> ดูเลยมากันดายกก็ท่านก็พูดดีนะ ตอนนี้ไปสุคติภูมินะลูกนะตอนเป็นมนุษย์ มันไม่ได้ทำบุญทำกุศลนี่ญาติมาทำบุญให้รับบุญรับกุศลเราไปสวรรค์ซะนะว่าอย่างว่าอยู่ เอาไปสวรรค์ได้ยังไงก็กูไม่ชอบมันจะว่างั้นนะ กูชอบเหล้ากูไม่ได้ชอบสวรรค์วิมานอะไรนี่พวกสูชอบสูก็ไปที่ก็จะว่าอย่างนั้น เห็นไหมลูกพระนาจิตตังนะ เนี่ยชอบใครชอบมัน แค่เราก็ชอบ คนดีเราก็ชอบสร้างคุณงามความดี เราไม่ชอบคนชั่ว เขาก็ว่าเรานี่ แยกแยะไม่เป็นนะเห็นไหมล่ะ ก็แล้วแต่ใครจะคิด นี่คือการแยกแยะของเรา แยกแยะคือเราไม่ทำชั่วอีกตลอดอนันตกาลนี่คือการแยกแยะของเรา คือเราไม่สนใจอ่ะ ถ้าใครจะไปโดดนรกผมไม่เป็นผีหาซาตานตัวไหนก็ไปเราไม่ไปเนี่ย นี่คือสถานที่ ที่เลิศที่ประเสริฐ ที่พระเจ้าทรงบัญญัติ สถานที่ตรงนั้นเรียกว่าสุคติภูมิ จะไปยังไงมันก็เดินตามทางสร้างบุญสร้างกุศลทานบารมีศีลบารมีภาวนาบารมี มันจึงไปได้นะลูกนะ งั้นมันก็ไปไม่ได้ อันนี้จะเมาเหล้าจนตาย ตายแล้วจะไปไหนก็จะบอกว่า มันก็ไปตามกรรมมันที่มันชอบอย่างนั้นเนาะก็จะว่าไงถ้าจะให้มันขึ้นสวรรค์มันไม่ขึ้นเพราะมันไม่เอาเป็นมนุษย์ มันก็ยังไม่สนเพราะมันชอบจิตมันชอบจุดเดียวละมันยึดจุดเดียวก็ยึดเหล้า พอยึดเหล้าแล้วก็คือจบตรงนั้น มันไม่มีความทุกข์นะถ้ามีความทุกข์ มันก็ไม่ดีแบบหนึ่งดูนะ ก็เหมือนสันตติอมาตย์ นั่นเห็นไหมล่ะ ได้ไอ้คลองอะไรล่ะคลองลาดกึ่งหนึ่ง7 วันเพราะไปรบชนะมา ราชาพระมหากษัตริย์ แบ่งสมบัติ ให้เสวยสุข อยู่7 วัน พร้อมกับประทาน พระนาง สนมพระนางบำเรอสวยๆให้ มีความสุขที่ ไม่เคยทำบุญนะ ชอบกินเหล้า ออกศึก แต่มีบุญกับพระพุทธเจ้าเห็นไหมล่ะทำไมจึงมีบุญวันนั้นลบศึก ให้ลบข้าศึก ชนะมา เห็นพระพุทธเจ้าพระองค์ ทรงบิณฑบาตพอดี นั่งอยู่บนคอโคจสารก็เลยโน้ม ตัวลงด้วยความเคารพอยู่บนคอช้าง เห็นไหมล่ะ นี่นะโมมาถามวันนั้นบอกว่าสันติอมาตย์เมาเหล้าอยู่ว่าอย่างนี้นะ ไม่ได้ทำบุญทำกุศลอะไรโอ้ยอยู่ดิเคารพพระพุทธเจ้านะ พวกเรานี่คิดไม่ถึงเฉยๆอ่ะ สันติอมาตย์เคารพพระพุทธเจ้าอ่ะ โค้งคำนับให้พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงบิณฑบาตอยู่ นั่นมหาบุญมหากุศลนั้นยิ่งใหญ่ เวลาที่มาเสวยสุข มันก็ธรรมดาทางโลก นั่นแหละ พอผู้เป็นดังบำเรอตายที่กำลังฟ้องกำลังลำอยู่ ลมปั่นป่วนชักดิ้นชักงอตายคราวนั้นก็เลยเสียใจ เพราะเป็นพระสนมหรือว่าเป็นนางบำเรอที่โปรดปรานที่สุดพิจิตรสุดเพราะสวยมากที่สุดไง เนี่ยเรื่องของเรื่องมันผลสุดท้ายก็เลย โศกเศร้าโศคาอาดูลอะไรอาวรณ์ร้องไห้ เห็นไหมล่ะ ระดับไหนล่ะเอาพี่นาวดิ ช่วงนั้น ถ้ามีความเศร้าโศก มันก็มีความทุกข์เกิด บางคนบอกว่าช่วงนั้นกำลังเมาเหล้าอยู่ แล้วทำไมสันตติอมาตย์จึงสามารถบรรลุมรรคผลได้ เนี่ย เอาเวลาไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเมาเหล้าไปอย่างนั้นเหรอ มีในพระสูตรว่าเมาเหล้าเดินโซซัดโซเซลากแตกลากแตน และก็หามคนเมาเหล้า ไปกราบพระพุทธเจ้างั้นเหรอ ใช่เวลานั้นก็ต้องเมาเหล้าอ่ะเวลาเสวยความสุขทางโลกเขาอ่ะ แต่เวลาที่ไปกราบพระพุทธเจ้ารับรองไม่เมาคนเมาไปกราบพระไม่ได้หรอกคือไม่ชอบ ไม่ต้องไปเทศโปรด ต้องมีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์บริบูรณ์เราไปโน่น แล้วคนเมาเนี่ยจะเป็นเทศโปรดกันได้เหรอมิแต่มันจะด่าโคตรด่าเชื้อเอานั่นแหละ ก็ยังก็เมาตามถนนหนทางไหมล่ะ มันพูดกันรู้เรื่องไหมล่ะ คนเมาเป็นเหมือนสัตว์เดรัจฉานตัวหนึ่ง นั่นอ่ะ อันนี้เสียใจ ที่นางบำเลอ ได้ตายไปกระทันหัน ร้องห่มร้องไห้ แล้วทำไมจึงระลึกถึงพุทธเจ้าล่ะถ้าว่าเมา นั่นเราก็แยกแยะตรงนั้น ไปกล่าวพุทธเจ้าพุทธเจ้าเทศโปรดเป็นพระอรหันต์ในขณะนั้นเดี๋ยวนั้น พอเป็นพระอรหันต์เสร็จปฏิสัมภิทาญาณแตกฉานทรงอภิญญา เหาะขึ้นสู่นภาอากาศนู่น นิพพานอยู่บนอากาศนู่นเห็นไหมล่ะ ขนาดเป็นฆราวาสญาติโยมนั่นน่ะนะ อานิสงส์ไหนเนี่ย นี่หมู่ถามมานั่นน่ะ ก็ไม่เห็นว่าสร้างบุญสร้างกุศลอุ้ยเคารพพุทธเจ้าเนาะ โค้งคำนับด้วยความเคารพ นั่งอยู่บนคอคชสารอยู่พญาช้างนั่น แล้วจะว่าไงอีก ให้เรามีความเคารพไหมล่ะแม้แต่บวชมานี่เนี่ยยันเราพวกเรายังไม่มีความเคารพพุทธเจ้าเลยอ่ะ แล้วมันจะทรงมรรคทรงผลได้ยังไง นั่นความเคารพพระพุทธเจ้าแทบจะไม่มีพวกเรานี่ หลวงปู่กล้าพูดนะ แม้แต่สิกขาบทเล็กๆน้อยๆพวกเรายังกล้าละเมิดก็แสดงว่าพวกเราเนี่ยนะไม่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าเลย ไม่มีความเคารพ ไม่มีการโค้งคำนับ ด้วยใจตรงนั้น มีแต่การกล่าวการไหว้เป็นอกิริยาภายนอกเหมือนนกแก้วนกขุนทอง มันก็เสด็จฉานมันสอนได้นี่สอนให้กราบสอนให้ไหว้ พวกเราก็เหมือนกันนั่นแหละถ้าสอนใจไม่ได้ความเคารพไม่เกิด นั่นในบุญกุศลของสันติอมาตย์สร้างมาแล้วสมบูรณ์บริบูรณ์ จึงมีความเคารพในสมณะโคดมพุทธเจ้าระดับนั้น นั่นเป็นการทำบุญอันยิ่งใหญ่เพียงเคารพพระพุทธเจ้าเท่านั้นมรรคผลไม่ได้ผ่านก็เกิดแล้วจะเอาไงอีกอะ ไอ้พวกเรานี่บวชมาได้หลายปีนี่มีความเคารพพระพุทธเจ้าไหมล่ะ หลวงปู่ก็จะถามถ้ามีความเคารพพระเจ้า เป็นไปไม่ได้หรอก ที่จะทำผิดพระวินัยแม้แต่เล็กๆน้อยๆ บางทีแย้มมันบวชกี่ปีล่ะ มันก็จะถามพวกเราเนี่ยนะบางทีแย้มมันบวชกี่ปี มันมีความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไหมล่ะมันไม่มี นั่นน่ะ มันเป็นเคารพผู้หญิงไม่เคารพใต้พระถุงเขาน่ะนั่นเห็นไหมล่ะ พี่นาเอาเราพูดขึ้นนี่สมเหตุสมผลนะ เดี๋ยวนี้ก็โน่นแถวบุรีรัมย์แถวภาคอีสานเกิดแล้ว ให้เล่นชู้กับเมียเขาน่ะ เสพยาเต็มในวัดวารามดูเอานะลูกนะ พอเราพูดขึ้นมันผิดหมดนะก็ผิดที่ก็พวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยพวกเปรตพวกผีพวกสัตว์เดรัจฉานพวกหมูพวกหมามันเต็มในวัดวาอารามที่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองนั่น ผู้ดีผมก็ยกไปเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมนะ ท่านก็เห็นนี่ อย่าว่าผมมาจากเจ้าหมู่คณะครูบาอาจารย์ผู้ทรงธรรมทรงวินัย ในความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ผมไม่ได้ประมาทนะ ผมพูดขึ้นปรารภธรรมเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาปกป้องหลักธรรมหลักวินัยเท่านั้นนะก็ดูเอาที่ แต่ละวี่แต่ละวันนี่ข่าวนี่หนักกว่าพระที่แจมก็มี เสพยาเป็นฝูงในวัด เสพกามกับเมียชาวบ้านเขา สารพัดเห็นไหมล่ะไม่นี่มันมานี่ บางทีแจ้งก็ยังอายอยู่นั่นน่ะ จะเอายังไงพวกเรานั่น พอเราพูดขึ้น ด่าเราแล้ว เขาแสดงว่ามันมีแต่พวกเปรตพวกผีพวกพระนอกรีดเต็มในวัดวาอารามที่ หรือจะเอายังไงอ่ะ มีแต่พระนอกรีดอุบาสิกานอกรีดที่เต็มโลกเต็มสงสารอยู่นั่น จึงไม่รู้ธรรมไม่รู้วินัย ไม่รู้จิตใจแห่งความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ดูที่เพียงเคารพในพระพุทธเจ้าก็สามารถทรงมรรคทรงผลเหมือนสเตียมมาเหมือนสันเตียมมา ไอ้พวกเรานี่มันไม่ยอม ที่เวลาพูดขึ้นก็ผิดหมด ข้าพเจ้าถูกคนเดียวจะว่า นั่นก็คือความ ไม่เคารพ ในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แม้นบวชเป็นร้อยพรรษา พันพรรษาหมื่นพรรษาเหมือนชัมพูกะมันก็ไร้ประโยชน์นะลูกนะ ขณะจิตเดียวด้วยความเคารพ นั่นเลคือธรรมนั่นเลคือบุญคือกุศล เห็นไหมล่ะ สร้างบุญสร้างกุศลแต่หลวงพ่อดาตาย เวลาที่ตายโน่น ไม่ตกนรกหมกไหมโน่นเพราะอะไร สร้างเพราะทิฏฐิมานะ ป่าวประกาศเนี่ยคนมาทำบุญทำกุศลกับข้าพเจ้า จะได้บุญมากได้อานิสงส์มากแต่ใจไม่มีความเคารพ สร้างวัดวารามขึ้นเพื่อหาอยู่หากินเพื่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เพื่อให้คนรู้มากเห็นมากว่าข้าพเจ้าเป็นผู้มีบารมี ให้คนมาศรัทธา จะได้มีลาภสักการะเกิดอย่างนั้นอย่างนี้ส่วนมากก็เป็นอย่างนั้นนะ แยกแยะง่ายๆหรือหมู่คณะจะว่าไง ผมไม่ได้มาจากช่วงหมู่คณะครูบาอาจารย์ก็เห็นกันอยู่นี่ ข่าวบักที่แย้งยังไม่จบข่าวใหม่เข้ามาแล้วล่ะ เห็นไหมล่ะดูเอาที่หนักไหมล่ะ พวกกางเกงในเสื้อในของ พวกผู้หญิงเต็มในห้องเต็มในวัดวาราม เราจะแก้ไขยังไง แก้ไขโดยที่พวกเรารวมตัวกันปกป้องหลักธรรมหลักวินัยร่วมกัน ทั้งพระเถรเณรชีวสิกา ตัวนี้แหละคือหัวใจของพุทธศาสนาแก่นของศาสนาก็คือธรรมคือวินัยนี่นะ ไม่ใช่อย่างอื่น ถ้า พระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ ถ้าพระวินัยไม่ตั้งอยู่ศาสนาก็ไม่ตั้งอยู่ แล้วจะเอาอะไรมาเทศโปรดกัน นี่ตัวเองยังบ้าบอคอแตกอยู่นั่นน่ะตัวเองยังไปเปรตเป็นผีเป็นนรกมหาเวจีอยู่นะจะเอาอะไรมาเทศโปรดอุบาสิกาเขาว่าเทศโปรดตัวเองก็ยังไม่ได้ มีหน้า เวลาเราปาลบธรรมเรื่องธรรมเรื่องวินัยจึงเบกันเข้ามาทั้งพระเถรเณรชีอุบาสกอุบาสิกา ด่าแล้วมันก็หมาตนหนึ่งนี่ก็เพราะมีแต่พวกนี้เอง มีแต่พวกบกทิศแย้มมีแต่พวกพระเรื่อยๆซ้ำๆมีแต่พวกอุบาสกอุบาสิกาเรื่อยๆซ้ำๆเต็มในพระพุทธศาสนา เพื่อตั้งเป็นเจ้าลัทธิในการสร้าง วัดวาอารามหาอยู่หากิน มันไม่ได้มีก็สร้างเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลอะไรเลยนะ ไม่ได้สร้างเพื่อปฏิบัติเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อพ้น คนละโลกเลย ล้อมดีเกินไปนั่นน่ะ เชื่อ เลื่อมใส เนี่ยความเชื่อความเลื่อมใสถ้าเกิด มันไม่มีที่ต้องติตัวเองนะลูกนะ ถ้าความเชื่อความเลื่อมใสไม่เกิด มันก็ต้องติตัวเองตลอดไปนั่นแหละ เพียงมีความเชื่อความศรัทธา เกิดในใจแค่นั้นไม่ใช่เกิดอากัปกิริยาภายนอกเพียงกราบเพียงไหว้ พอถึงวัดก็ปั๊บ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  ไม่รู้กราบหรือทำอะไรมับแมบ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  แต่งตัวโชว์เต้า โชว์ข้างล่างโชว์ข้างบนออกมาให้เห็น เห็นมาวันนั้นเนี่ย เราก็โน่นอยู่โน่นแหละ ไม่ต้องขึ้นมาหรอก ถ้าขึ้นมาก็ไปใส่ชุดนั้นเตรียมไว้ให้ก็บอกว่าชุดสวยแล้ว ถ้าสวยก็อยู่โน่นแหละ นี่นะ อาจารย์สุชาติไม่ได้หรอก มึงแน่ไหมล่ะ ผู้หญิงเนี่ยมึงแน่ไหม อาจารย์สุชาติอาจารย์ปอง พวกมึงแน่ไหมล่ะผู้หญิงอ่ะ ถ้ามึงแน่ มึงไม่ต้องใส่เสื้อผ้าเข้าวัด พวกมึงเปลือยกายมาเลย ถ้ามึงแน่นะ ไม่ต้องมาสอนกันให้มากมายนักอ่ะ กูก็อยากจะเห็นเหมือนกันอ่ะว่ากูกับมึงใครจะแน่กว่ากันว่า มันก็ไม่กล้า ไม่ต้องใส่ ปิดลิดนิกปิดน้อยเข้ามาหรอกว่า มึงเปลือยกายเข้ามาเลย กูจะอยู่นี่กูอนุญาตให้มึงเปลือยกายเข้ามาเยอะๆนั่นว่า เราอยู่กับอาจารย์สุชาติอาจารย์ป่องเห็นไหมล่ะ เนี่ยหนักกว่านั้นนี่เราพูดเพียงว่าสุภาพที่สุดแล้วเนี่ย ทำไมได้พูดอย่างนี้ เฮ้ย รับไม่ได้หรอกพวกเรากินข้าวไม่ลงหรอกคำพูดของท่านนะ ผู้หญิงนี่ ท่านไม่ใช่ว่าท่านน่ะจะลงใครง่ายๆ ท่านลงแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้น อากัปกิริยาของท่านเป็นอากัปกิริยาเพียงภายนอกเพียงเพื่อทำไม่ให้คนมาศรัทธา ให้คนนี้ไปที่อื่นจะได้ภาวนาอย่างสบาย ขนาดสอนหลวงปู่นี่สอนโอ้ยแบบเข้มข้น การปฏิบัติต่อสตรีเพศ การพูดการจาการอะไรโอ้ยท่านสอนเรานี่ เป็นเอกพูดให้ฟังถูกนะเป็นเอก เป็นเอกในการตัดสินปัญหา ไม่ให้มีกามราคะเข้ามายุ่ง โหดไหมล่ะ ระดับไหนล่ะ การฉันก็เหมือนกัน การนอนก็เหมือนกัน การภาวนาก็เหมือนกัน ไม่ธรรมดานะ เราดูเพียงภายนอกผีเผินของท่านนี่โอ้ย นึกว่าผีบ้าผีบอดนั่นแหละ แต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ พอเข้าไปสัมผัสจริงๆจึงทราบว่า เราทำเพื่อ ไม่ให้คนมาศรัทธา จะได้ภาวนา ได้อย่างสบายไม่มีใครเข้ามายุ่ง บิณฑบาตฉันครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งเดียวมันก็พอแล้วจะเอาอะไรอีกท่านว่า จะมีอะไรอีก เขาก็ใส่บาตรด้วยนะปนุปนะก็ใส่บาตรจะเอาอะไรอีกท่านว่า มันจะเอาอะไรอีกล่ะอะไรหรูล่ะวัดหรูอย่างนั้นเหรอ สถานที่หรูอย่างนั้นเหรอ มันไม่มีอะไรคำสอนนี่ท่านว่า หนีผู้หวังเปรตหวังผีหวังนรกมหาเวจี กูก็ไม่ว่าท่านว่าอย่างนี้เห็นไหมล่ะ แต่พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนนี่ท่านว่า โอ้ย สอนแต่ละบทแต่ละบาทนี่มีแต่เรื่องภาวนาภาวนาภาวนาเรื่องมรรคเรื่องผลเรื่องหลุดเรื่องพ้น ใจมันก็ฮึกเหิมสินะ ไหนก็เข้าป่าไปเนี่ยเทวดาอยู่นั่นเทวดาอยู่นี่เทวดาจุดนั้นสัมมาทิฏฐิเยอะเทวดาจุดนั้นมิจฉาทิฏฐิเยอะเยอะเทพบุตรมารเยอะจุดนั้น อย่าไปนะเทพธิดามารเยอะจุดนั้นอย่าไปนะเห็นไหมล่ะ ถ้าจิตยังไม่แก่งพอถ้าจิตแก่งพอ เห็นไหมล่ะท่านพูดถ้าจิตแก่งพอเอาเลย ที่เราหนักกว่าท่านอีกนะ เก่งไม่เก่งไม่สนเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมนั่นสู้ไม่ได้ก็แค่ตายเราเป็นอย่างนั้นนิสัยเราเหมือนกับใจกันอยู่ภูมิบางหน้างั้นสู้ไม่ได้ก็แค่ตายตายแล้วก็จักไม่เกิดอีกในโลกมนุษย์เนี่ยจะไปเกิดในเทวโลกถ้ายังไม่สิ้นกิเลส ภาวนาละกิเลสต่อที่นั่นไม่ยุ่งกับกามราคะอีก เราหนักกว่าท่านอีกนะ ท่านยังเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมถ้าจิตยังไม่เป็นปึกแผ่นแน่นหนา ไอ้ท่านบอกว่าถ้าจิตยังไม่เป็นปึกแผ่นแน่นหนาอย่าพึ่งไปสถานที่ที่มีพวกมิจฉาทิฏฐิเยอะ เมื่อจิตมันเป็นปึกแผ่นแน่นหนาเอาเลยท่านว่า แต่เราก็ฟังในความเคารพ เรากลับเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม เราขอขมาพ่อแม่ครูอาจารย์ในใจปั๊บเลย